สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องเซียนแหทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้เราพามาหว่านปลาเหมือนเดิมครับผมวันอาทิตย์ที่บ้านป่ายางครับผมปลาธรรมชาติครับพี่น้องปลาธรรมชาติ นี่ครับผมช่วงนี้แพ้กะเต็มแล้วพี่น้องครับผมอีกบ่นานเกินรอครับนี่
พี่น้องเพื่อนแหทุกคน เกี่ยวแพลงแล้วนะครับเนาะเกี่ยวแพลงไปไว้กลางหนองแล้ว
อีกบ่นานเกินรอครับผมบ้าน
ดูหน้าขึ้นมาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเด้อครับเด้อซื้อตั๋ว
อย่างลืมซื้อละบ้านป่ายางครับผม 400 200 พี่น้องถ้าฟังถ้าเบิ้ง
เพราะเป็นสัญลักษณ์ของ
ปลาขาวครับ
ทางหนองของเขา
ปลาธรรมชาติครับผมแต่ว่าโอ้ปลาใหญ่พอแม่ขึ้นพ่อบันกระโดดน้ำครับเดี๋ยวมันกระบ้อนเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ้งนี่ใกล้ๆเนี่ย
ส่วนที่ผู้ที่เอาแพลง ในราคา 400 ซื้อตั๋วไปหนึ่งตัว
เดี๋ยวนี้คือเก่าแล้วครับผมเดี๋ยวลงไปไทยในน้ำคือเก่าแล้วครับ
ใส่ไว้เพื่อคณะกรรมการเขาจะได้ไปตรวจสอบว่าพี่น้องมีไผแน่ที่
นะครับผม อันนี้บ่แม่นปลาเลยครับเนี่ยบุ้มบุ้มนี่นะครับปื้อพุ่นล่ะ
ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วซอยพี่ซอยน้องทางบ้านทางย่างของ
มุดเอาไม่ขึ้นนะ
มุดครับเคลียร์พื้นที่ครับผม <laughs> นี่ครับ
เขา ฉะนั้นดูอยู่รอฟังที่ 200 ที่
นั่งอยู่ข้าง
ครับผมฝากช่อง
กันยาที่
กันครับผมฝากช่องยังครับ
ด้วยนะครับผมช่องอาร์มวิทมนนะครับผม
กันหมวก
ช่องอาร์ม
ไม่ว่า YouTube
กันลงไป
สมุนครับ
หรือเพจนะครับ
นะครับผมนี่ครับ
200น้องก็มาจองกันได้อยู่หน้าโรงเรียนนิมิตวิทยาข้องเขา
ฝากกันไปครับพี่น้อง เดี๋ยวโอ ยสุดยอดครับ
ที่มีคณะกรรมการได้
เอาละพี่น้อง
ฉะนั้นพี่น้องเอาเพียนแหที่เคารพทุกท่าน
โคศกเพิ่นประกาศบังหันครับผมผู้ใดได้ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับผมถ้าบ่ตายท่านก็น่าจะเป็นปลาใหญ่ละครับแต่ว่าบ่อนี้มันมีปลาบึกครับตัวละ 100 โลมันนะพี่น้อง 3ปีที่แล้วเขาถือครับผม 80 โลครับแล้วเพิ่นซื้อคืนครับพี่น้อง
ขออนุญาต เอาแพลงให้ครบ ตามทุนที่ท่านจองไว้ผู้ใดจองไว้เป็นแพลง ตรงที่ท่านจองนะครับ
ถ้าว่าได้นะครับสมมุติว่าได้แล้วเขาบ่ได้ไปห้อยแหยกนะครับเนาะมัดหางนะพี่น้องเพิ่นจะซื้อครับผมซื้อไว้คืนครับว่ามีรถมารับซื้อนะพี่น้องถ้ารอชมกันครับผม
ตามท่านไว้แล้ว ลงตามทุนที่เตรียมบัตรไว้ขวด ห้ามลองไว้ ส่วนผู้ใดที่บ่ท่านได้จอง
นะครับนี่เดี๋ยวรอติดตามครับผมรอติดตามผลงานครับ
บอกคณะกรรมการได้
เอาชู2นิ้วหน่อย นี่ครับผม
เวลาตามกำหนดของเฮาใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วเนาะครับเนาะใกล้เวลาเข้ามาทุกขณะแล้ว พี่น้องผู้ใดพานเอาแพ้ลงก็รีบๆการบอกว่าเตรียมตัวได้พร้อมเลยถ้าพี่น้องพร้อม เตรียมฟังสัญญาณนิดนึงเดี๋ยวผม
เอาเตรียมตัว เตรียมตัวแล้วครับพี่น้องเตรียมตัวแล้วครับ <laughs> อ้าว
ผู้ใดบ้านได้ขึ้นแพ้นะครับเด้อ พอแพ้ว่างๆเพิ่นเอาไปลงแล้วบ้านนี้
ครับภาพที่สวยงามครับผมรอรับชมครับนี่
ผู้เจ้าของมาขึ้น
สด
ขึ้นแพ้ได้ เพราะมันจะหอดเวลาแล้วครับ มาพี่น้องพร้อม ก็จะให้วานกันเลย
ครับผม
อย่าแพ้ใดบ้านคืนแน่พี่น้องให้สัญญาณแน่
จวดแล้วครับจวดแล้วครับจวดมาแล้วครับพี่น้องจวดมาแล้วครับ
วานกันนะดาว
เอาจวดครับพี่น้อง
เอาตามใจชอบพี่น้อง
จวดครับผม
เอาได้เฮกัน
เอาละพี่น้องถือกันทุกคนครับผมนะมาเบิ้งครับนี่ครับเล็งครับแหนี่ครับเล็งนะครับ1 2จวดนะครับพี่น้องโอ้แตกผมมาเรียงบาทครับเอาละครับโอ้ถือของไงครับผมนี่ครับแพ้ต่อหน้าผมนี่ครับโอ้อยู่ไกลพี่น้องเดี๋ยวพาข่อยเบิ้งไกลครับผม มาลุ้นกันครับผมตัวนี้จะใหญ่จะน้อยไปไหนครับพี่น้อง แต่ว่ามีใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ครับเพราะว่าเอาแหซ้อนหาดางครับผม หาดางพี่น้อง นี่ครับซอยกันอยู่3คนครับผมอันนี้ทีมงาน ตั้งใดอยู่นี่นะครับน่าจะเป็นบำเหน็จนรงค์ครับผมทีมงาน เดียวกันนะครับมาน้ำกันนะครับนี่หมอแจ้หมอแจ้พี่น้องหมอแจ้ เดี๋ยว ทุ่นขึ้นอยู่พี่น้องเดี๋ยวพาเขาไปเบิ้งใกล้ๆครับผม โอ้3 คน 4 คนครับซอยกันครับ บ่ซอยไปเลยพี่น้องครับมันเอาขึ้นบ่ได้ครับปลามันใหญ่แห้งครับผม ตอนเห็นตัวแล้วครับเห็นตาหางครับตาหางนี่อยู่พุ่นละพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่แท้ครับตัวนี้ครับผมเพราะว่าเห็นตอนน้ำหางมันขึ้นครับมันสยองแหครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ พี่น้องใหญ่ลีพี่น้องตัวนี้ครับโอ้ใหญ่ลีครับผม ใหญ่ลีครับนี่ป้า คักคักคักอยู่ครับนี่มัดหางแล้วครับพี่น้อง มัดหางนะครับนี่ขอเบิ่งเลยครับนี่ได้ชัวร์100%ครับจะห้อยเหยียกเด้อครับจะห้อยเหยียกปลาตัวนี้จะห้อยเหยียกครับ นี่ครับผมโอ้นี่ครับเสียนแจ้ครับผม เอา แหแล้วก็ถอดหมวกให้เพิ่นเบิ่งหน้าแน่ นี่ครับผมเสียนแจ้บำเหน็จณรงค์ครับหมอแจ้ครับผม สุดยอดครับสุดยอดครับ นี่ครับหางพี่น้องโอ้ นี่ครับผมพี่น้องโอ้แห่งเขามาไก่แห่งใหญ่ครับแหตัวนี้ครับมันพันทุ่นครับผม เกาะครับเกาะด้านหลังนี่เกาะหัวเนี่ย3 เซนครับพี่น้อง3 เซนโอ้พวกเราพี่น้อง มัดหางมาพอครับมัดคีบไปพอครับมัดคีบไปพอพี่น้อง นี่ครับอันนี้ตัวที่2นะครับตัวแรกมันขึ้นมา120 โลนะครับ122 โลนะครับตัวแรกครับอันนี้ตัวที่2ครับผมที่ใหญ่นะครับฟังด้านทิศตะวันตกนั่น50 กิโลพี่น้อง58 โลครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับผมซอยกันครับโอ้ต้องซอยกันเลยพี่น้อง เห็นแหครับน้ำใจดีครับผมซอยกันพี่น้องนี่ครับ โอ้นี่ครับแล้วจัง ความใหญ่ต้องไปวัดเบิ้งนะครับต้องสั่งกิโลเบิ้งครับผมบุตรทหารโอ้พี่น้องสอนน้ำเพิ่นครับนี่ครับคนหมานครับผมแต่ว่าตัวแรกที่เพิ่นได้กันมา120 โลนั่น ได้รับเงินไปเต็มๆนะครับผม 24,000 บาทครับผม นะครับบ่อตกปลาปลาวนนะครับเพิ่นมาซื้อเอานะครับเพิ่นมารับซื้อเอาได้พี่น้อง มารับซื้อเอาเลยครับผมเดี๋ยวเพิ่งหางครับอุ้ยหางเลยพี่น้อง โอ้ยใหญ่คักใหญ่คักครับพี่น้องไปครับผมเขาฟังแล้วครับผมเดี๋ยวผมนำก้นไปท้ายได้ฟังข้างๆฟังแล้วพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งไกลๆเลยครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆเลยนี่ครับผมนี่คนกับมามุงเบิ่งเต็มเลยพี่น้องโอ้ เพิ่นว่าปล่อยคืนนะครับ รอบที่แล้วเพิ่นซื้อคืนตั้งแต่ตอน80 โลครับพี่น้องตอนนี้โอ้น่าจะใหญ่กว่าครับผมน่าจะใหญ่กว่าพี่น้อง น่าจะใหญ่กว่า80 โลครับผมพุ่นโอ้ คนก็มาเบิ่งครับผมปลาตัวนี้ใหญ่คักใหญ่แน่ครับขอไปเบิ่งใกล้ๆครับผม พี่น้องนำไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวครับเพิ่นจะประกาศแล้วครับผมประกาศให้ รถรับซื้อปลานะครับเพิ่นมาซื้อครับผมเมื่อกี้เพิ่นได้ไปตัวนึงนะครับนี่ครับตัวที่2นะครับที่ใหญ่นะครับมาแล้วครับพาเบิ่งไกลๆพี่น้อง โอ้สุดยอดครับผม นะครับโอ้ยเบิ่งความยาวของตัวปลาพี่น้องปาดนะครับ มีอยู่2 เมตรเลยครับความยาวพี่น้องนะ โอ้ ตัวนี้นี่ใหญ่กว่าตัวแรกครับผมใหญ่กว่าตัวแรกครับตัวนี้ครับ ครับมัดหางพร้อมมัดชีพพร้อมครับแต่ว่าบ่ได้ห้อยแหงนะครับพี่น้องถ้าห้อยแหงนี่ปลาอาจจะ บาดเจ็บนะครับผมทางคนที่มาซื้อเพิ่นอาจจะบ่เอานะครับไอ้ตีเป็นปลาตายครับตัวนี้เป็นปลาเป็นครับผม นะครับโอ้ยตาสวรรค์น้ำเพิ่นไหลพี่น้อง นี่ครับคนใดครับผมหมอแจ้ครับผมนี่ มาแล้วครับผมโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องตัวนี้ใหญ่ ครับโอ้ยคนมาเบิ่งพี่น้อง เรียกว่ามี2ตัวครับประมาณครับพี่น้องขึ้นมาหลายตัวแล้วครับนี่ มาหลายตัวครับผม ขึ้นมาหลายตัวแล้วครับนี่ถามเบิ่งพี่น้องความใหญ่ความนั่นของมันจีจังใดนะครับเดี๋ยวติดตามครับผมเดี๋ยวนำคนไปเบิ่งครับ เอาละครับพี่น้องอู้ทางพุ่นครับพี่น้องผมโอ้ไหนตัวนึงครับเอ้ยซูมมาได้พี่น้องเห็นแตะหัวเงยขึ้นมาข้างเรือครับเห็นไหมครับ ตัวเดี๋ยวใครเบิ่งกันครับผม
เจ้าปาน
เอาละพี่น้องโอ้ปั่นเฮาลามหัวครับผมพุ่นละครับโอ้ลากแพ้พี่น้องโอ้
บอกแหงเฮ้ย บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยน
ไปละไปละครับโอ้ยใหญ่แท้ครับผม
โอ้เปลี่ยนบอมดอกยุกี้เลยว่าท่านโดนดอกนั่นดอก
เอาครับผมสุดยอดครับปลาตัวนี้ครับว่าขาดแท้ๆละ 100 กว่าแล้วครับนี่
แค่ไหนวะ
นะครับสู่ต่อกันไปครับผมปลาบอนนี่ละวานนะครับผมพี่น้อง
บอกบ้าน
มาครับผมพามาเบิ่งปลาตัวนี้ครับที่ขึ้นที่หลังนี่ครับตัวสุดท้ายนี่ไงกันครับพี่น้องเอ้ยอย่างมาเลยครับพามาเบิ่งใกล้ๆเลยครับผม เอาครับ เอ้ยเอาพี่น้องมาครับนี่โอ้ยคนนำกันมามุงมาเบิ่งกันแล้วครับนี่
นี่นะครับพี่น้องครับอีกตัวหนึงครับผม
เปิดปลาพี่น้อง
ทีมงานไหนครับนี่ทีมงานไหนเนี่ย
นี่ครับผม 2ผืน3ผืนเนี่ยคุ้มอยู่ครับนี่
อังยี่แฮวะมาจากผู้ไหนครับผมโอ้ย
โอ้เสียนแหอังยี่ครับผม
สมพอแล้วแห่เนาะแห่ดีเนาะ
นี่ครับผมปลาตัวนี้ก็ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ใหญ่งากับว่าขาดแล้วครับร้อยแท้ๆครับผมตัวนี้
สุดยอดครับสุดยอดครับ เอาละครับสิได้เงิน30,000เลยครับมื้อนี้เงิน30,000เลยพี่น้องโล 200 ครับ
เอาละครับ หาเบิ้งครับหาเบิ้งครับพี่น้องโอ้ ตัวที่3 นะครับตัวที่ 3นะครับตัวใหญ่ตัวแรก122โลครับผมตัวแรก120
เอาลงน้ำไว้ครับเอาลงน้ำไว้ครับผม
122โลครับผมเบิ้ง2ตัวนี้ครับ นี่ครับผมคนก็รอมาเบิ้งกันครับนี่ ครับมีรถมารับซื้อโดยตรงครับผมเพิ่นให้กิโลละ200ครับผมปลาเป็นครับผมเนี่ย ปาดหมดเลย ซ้ำตัวคนเลยครับนี่ง่ายกว่าคนนี่ครับนี่ซ้ำ2-3คนด้วยกันนะครับพี่น้อง
เดียวก็ได้ทีเดียวก็ได้ถ้าเอสเอาก็ได้เดี๋ยวยี่บ้านเอส
เอาละครับผมสุดยอดครับนี่
ค่าน้ำต่ำสิบนะ
หาเบิ้งกันครับ ถือแค่พี่อี100ปอนด์ครับผมกับ
ค่าน้ำ
N80 ครับผมอยู่ครับทั้งหมดเป็น180ปอนด์ครับผม โอ้อยู่ครับผม สุดยอดครับถ้าเบิ้งครับรอเบิ้งกิโลพี่น้อง
เนี่ยได้
ครับผมเดี๋ยวรอครับผมรถกำลังมาครับมารอเบิ้งน้ำหนักครับผม
นี่ครับผมรถรับซื้อปลามาแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับมาแล้วครับผมรถ ซื้อปลาบึกครับผมมาแล้วครับรถออกซิเจนครับผม
ขอ
มาแล้วพี่น้อง ซอยกันหามครับพี่น้อง6-7คนแล้วครับแบกผู้เดียวไม่ไหวแล้วครับนี่ วิธีการเอาปลาบึกขึ้นน้ำครับผมเอาผ้าห่อครับผมพี่น้อง ผ้าห่อครับซอยกันครับเพิ่นรับซื้อปลาบึกทั่วประเทศไทยครับผมปลาตะเพียนตัวใหญ่ครับ ให้ราคาดีราคาสูงครับผม มาแล้วครับพี่น้อง ลุ้นกันครับผมเบิ่งกัน นี่ครับเพิ่นก็เดินทางมาไกลครับผม เพิ่นก็บ่รู้กันว่าจะมีปลาบ่มีปลาครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็มาเพิ่นก็ได้อยู่ครับมื้อนี้2ตัว3ตัวแล้วครับนี่เห็นที่เห็นครับผม3ตัวครับพี่น้องตัวละ100โลนะครับ มี100บวกแน่ๆครับผม รอลุ้นกันครับว่าเป็นจากกิโลครับผม พี่น้องเสียนแหกับพากันบ้านต่อครับมื้อนี้บ้านป่ายางครับพี่น้อง บัตร400 200ครับผม นี่เสียเป็นสัญลักษณ์ตัวนึงครับนี่ก็ดีครับผมนี่เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วครับแบกขึ้นมาแล้วครับ แต่คนครับพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7ครับผม7คนครับยู่ดากขึ้นมาครับโอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ยครับ มาแล้วครับเพิ่นจะเอาไปทำพันธุ์ครับพ่อแม่พันธุ์ต่อครับผม มาลุ้นกันครับพี่น้อง สั่งมาแล้วเมื่อกี้นี่ได้116โลนะครับมันเสมอมัน119โลครับผม119โลตัดออก เอาขาด3โลครับผม เอาแบกใส่กัน1 2อึบไปพี่น้องนี่ครับ ไปแล้วครับตัวที่2ครับอันนี้119โลครับผมตัวนี้นะครับรับเงินแน่ๆครับผม 20,000 กว่าบาทครับผม ครับ เอาครับพี่น้องมาแล้วครับอันนี้ตัวที่3ครับผมลอยไปแล้วครับผม ตัวนี้กันใหญ่ครับผมตัวนี้ อันนี้เป็นของทีมงานผมเองครับนี่ทีมงานนักเลงปลาขาลุยครับผม นี่ครับสายเดียวกันครับผมมาครับ โอเคครับผมได้มา1ตัวนะครับนี่ครับช่วงจังหวะเวลารอปลาขึ้นกับเบิ้งครับสู้กันต่อครับพี่น้อง ก็ว่านครับผมว่านไปเรื่อยๆครับ ในเมื่อความหวังเรายังมีครับผม เพราะว่าตามที่ข้อมูลปลานะครับว่ามีตัวละลอยอยู่2ตัวนะครับตอนนี้ขึ้นมา3แล้วครับแต่ว่าปลาตองกายปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับปลาขาวนะครับหลายครับพี่น้องหลายครับ ไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับ ไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆปลามันดึงแพ้ครับผมพี่น้องปลามันดึงแพ้ครับเพราะก็ต้องค่อยๆมาครับ นี่ครับผู้ที่ว่านถือครับผมนี่119โลครับนี่เอ้ยมันยิ้มมันดีใจแล้วครับมันได้เงินหมื่นพี่น้อง มาแล้วครับเอา มาเบิ้งกันครับตัวนี้ครับตัวที่3ครับผม ตัวที่3ครับพี่น้องพูดแล้วโอ้ยเบิ้งความยาวครับผมขนาดเบิ้งไกลๆได้พี่น้องยังไงแบบนี้ครับผม มาเบิ้งกันครับ นี่ครับผมตัวที่เอาขึ้นไปตัวที่2นะครับนี่เอาตัวแรกเป็นมาหนักมาหลายคันครับผมเป็นมารับซื้อปลาครับผม นี่ครับโอ้ยคนมาเบิ้งครับสะออนหลายครับคนเคยเห็นครับปลาใหญ่ครับบ้านป่ายางพี่น้อง มันใหญ่ครับผม นี่ครับกิโลมาล้อเลยครับเนี่ยกิโลมาล้อสั่งเลยพี่น้องสำหรับกิโลนะกิโลละ60 นะครับผม62โลครับผม ครับผม ว่าตัวนี้จะใหญ่ที่สุดไหมหรือว่าจะไซส์เดียวกันนะครับแต่เบื้องตามลักษณะแล้วตัวนี้มันยาวครับพี่น้อง ยาวถึงอ้วนเลยครับผมมารอลุ้นกันครับนี่กำลังขึ้นมาครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับรอลุ้นกันครับผม โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ครับผมวางแล้วครับ เอาเบิ่งกันดู โอ้หมุนครับกิโลหมุนสองรอบครับพี่น้อง โอ้บ่ได้แล้วครับกิโล62อันครับหมุนสองรอบครับผม เลยครับผมเอา ต้องมี120ขึ้นแล้วครับตัวนี้ โอ้เป็นยังครับเพิ่นบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปชั่งอยู่กองอำนวยการครับอีกรอบนึงครับผม เอาขึ้นไปก่อนครับผมกิโลตะเลิดครับพี่น้องโอ้ตัวนี้ใหญ่แท้ครับพี่น้อง เอาหนึ่งสองอึ๊บโอ้ยบุหละครับหางครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับผมสุดยอดครับปลาตัวนี้ครับโอ้ใหญ่แท้ครับผม เอาพี่น้องสุดยอดครับบ้านป่ายางครับผม ตำบลลุ่มลังคีครับผมอำเภอบ้านขาวจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง เอาครับผมกิโล2ตัวพอครับผมก็ยินดีนะครับผมยินดีกับคนที่ได้นะครับผม โอ้ก็สุดยอดครับนี่ก็สู้กันต่อครับพี่น้องในน้ำก็สู้กันต่ออยู่ครับอู้นะครับพูดนะครับคนยังบ่หนีนะครับในน้ำสู้กันต่อพี่น้อง นี่ครับผมก็เวลาก็ล่วงเลยนะครับแต่บ่มีคนขึ้นครับพี่น้องก็ลุยกันต่ออยู่ครับนี่ เบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยกับปลาใหญ่ใหญ่แท้พี่น้อง นี่ครับผมหันมาเบิ่งครับหาว่าแล้วพี่น้องปลาขาวอยู่ได้ตัวบ่เอ้า โอ้โหบ่มีครับพี่น้อง ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมวัดไปเรื่อยๆครับ ราคาบ้านๆครับผม400 200นี่ครับผมอายุเป็นเพียงตัวเลขพี่น้อง ปล่อยเราครับผมปลาปื้อครับปลาปื้อบ้านวังเสมาครับผม เบิ่งพี่น้องเอาล้อลุ้นกันครับ นี่ครับเด็ก13 ปีครับผม1 2 3
กูเอาตัวกูรอดอ่ะ
จู๊ดพี่น้องอุ้ยครับผมอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆครับผมสุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับผม มาเบิ่งครับนี่ นี่ครับผลงานเราครับนี่มือนี้ครับ400ครับปลาปื้อบ้านวังเสมาครับผมผลงานวันนี้นะครับผมสุดยอดครับนี่ครับ เด็ก13 ปีครับพี่น้อง ผลลัพธ์ธรรมดาครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กท่านสารวัตรครับผมหมานมาเนาะท่านสารวัตรโอ้ยหมานนี่นะครับนี่ครับโอ้สารวัตรเอี่ยวครับผมอาก้าครับผม ปลาตองกายกับมีปลาบึกกับมีพี่น้องเอ้ยแต่มันหมานเลยเนาะสมกับเพื่อนมาไกลครับ สมกับเพื่อนมาไกลนะครับเนี่ยโอ้ยครับพี่น้องเอ้าเบอร์คนนี้เลยครับผม โอ้ยนี่ครับ บรรยากาศเรื่อยๆครับเอา หันมาพอครูอาทิตย์ตัวนะครับเอ้ยผู้ใดครับเพิ่นก็ได้ปลาบึกคือกันครับผม อันนี้ก็ปลาบึกไส้สวยครับผมประมาณ10 กิโลครับผมพอได้จับได้บายน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับผมโอ้ครูอาทิตย์ครับผม ยอดครับนี่ โอ้ผู้ใดครับเพิ่นจับเพิ่นบายแล้วอุ้มนี่ก็พอได้จับได้บายครับดึงแหครับ นี่ครับผมอันนี้เซียนงามครับเอาโชว์ผลงานหน่อยเซียนงามนะครับผมนี่ทีมงานนักเลงปลากันครับ โชว์ผลงานครับมื้อนี้บัตร400นี่ครับเริ่มทยอยขึ้นแล้วครับทีมงานครับผมก็ได้ปลาบึก100 โลครับ100 กว่าโลตัวนึงก็โอเคแล้วครับนี่ครับเซียนงามครับผม
แค่นั้น
โอ้ยเปล่ามาจากไทยไว้บุล่ะ เออนี่แหละครับแนวสิได้กินมื้อแลงครับ เอาบังหนาเจ้าของเอาเห็นหนาแนว นี่ครับซื้อกันเน้นๆครับผมซื้อกันเน้นๆครับ นี่ผมกับช่องสุดท้ายแล้วครับพี่น้องกินน้ำกันเบิดแล้วครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับช่องนักเลงปลาขาลุยของเขานะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปลงแหจับปลานะครับจังบ่อหานบัดแพงบัดตึกบ่อธรรมชาตินะครับวานกุ้งวานหยังทุกสารพัดวานนะครับผมจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ
แล้วเรียกถุงแหผู้ใดวางอยู่ถุงขาวน่ะ